สวัสดีจ้ายายจื้นเพชรบ้านแพง หรือว่าพี่น้องเขามาช่อง ยายจื้นลำเพลิน Official พี่น้องเอ้ยเออพากันเดินสายคุณมูลเอเล่มองแมวล่า สะซ่ายายาง เบิ่งติล่ะจากว่าเฟี้ยงจากว่าป้ายเออมองเฮมองแสดงแมวล่าให้พี่น้องได้เบิ่งเออฝนตกอย่างแห้ง โอ้ย มันสิอยู่บ่คันลมมาบ่แม่นธรรมดาหยังวะดีหลอดไฟบ่แตกพู้นน่ะ รถไม่ใหญ่จื้นก็จอดอยู่น่ะเออไฟอยู่บ่มีแนวลมใส่ลมแห้งหลายพี่น้องเอ้ย มือคือสิแม่นมื้อวันที่อ่าที่เล่นอยู่อำเภอบ้านฝาง ไปเบิ่งครัวแม่ยายแหลมบาดนี่โอ้ย เบิ่งแหน่ลมพู้นน่ะกองเฟียง มองไม่ยายจื้นเฮ็ดกับข้าวล่ะพี่น้องเบิ่งโลดนั่นนี่ระนาด <laughs> ไปอยู่ไสพู้น <laughs> ข้อยบ่ได้เก็บให้เด้อแม่ยายแหลมเอ้ยเจ้ามาเก็บเอาโลดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้เข้ามาบ้านแล้วจักถ้วยจักชามนำมาก่อนปิวพุ่นน่ะเอามื้อนี้ก็สิได้ไปงานมินิวันเกิดของอีพ่อใหญ่บ้านอยู่ทางตำบลหนองนาคำบ้านโนนกอกว่าซั่นก็เลยเพิ่นอันบอสก็เลยพามาแวะบ้านมานอนเออก็นอนมานำรถนั่นล่ะแม่จื้นก็บ่ได้เฮ็ดคลิปซ้ำมื้อนี้หัวก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ล่ะเออก็สิได้จักคลิปก็ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคันพี่น้องเห็นคลิปมาแล้วขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดได้คนเฮาเกิดมาต้องดิ้นรนหาเงินหาทองตัวหาอยู่หากินร่างผู้ใดโอ้ร่างมิกร่างอันเครื่องเสียงแมวล่าโอ้ยจั่งซั้นจักหน่อยก็ตกโอ้ยเอาทีนี้พี่น้องมื้อเพิ่นออกรถใหม่เนี่ยคันนี้ล่ะเพิ่นสิพาศิลปินล่อง มีจืนก็สิได้ขี่มื้อนี้ล่ะ โอ้ยอากาศคือเป็นครึมๆจังซี่ อย่าว่าพายุมาอีกรอบสามเด้อ จักเก้าอี้จัก อันไหน ระเนระนาด รถคันนี้ก็บ่เอาไปใช้ จอดทิ้งไว้โดนเติบแล้ว ยืนผ้ายางเลาะเบิ่งบรรยากาศ โอ้ อ่อนซ่อนตัว ตื่นไปบู ว่าสิไปบ่ายสาม จนสี่โมงแล้ว เมื่อยก็นอนดีแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อยากให้พี่น้อง ติดตามอยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อว่าอยาก ให้พี่น้องได้เบิ่งได้คลิปในคลิปใน อย่างที่แม่ยายจื้น ถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นว่าสิไปห้าโมง รถผู้ใดเข้ามาอีก อ๋อรถพ่อใหญ่ลี่ตัวนี้ มาแล้วเตรียมตัวแล้วไปอยู่บ่ล่ะเหรอ ปกติตามธรรมดา ยังล่ะนี่ ไปเบิ่งก่อนนะ คือกองก้นจูดกูดจังซั่น โอ้ย ทั้งน้ำปีนท้องพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ อืม ห้วยผ้าแสลมตัวนี้ใส่ได้อยู่เด้นี่เอาไปปูห้องปู นั่งสิบ่ดีบ่เหรอ เดี๋ยวจังสิกลับมาเอา ให้พี่น้อง ไปเบิ่ง ห้วย เก็บแล้วก็แล้วนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนพี่น้อง ดีบ่ ไปเฮ็ดหม่องนั่งนี่จืนแฮง บ่มีอันนั้นอยู่ โอ้ย ดีโพดแล้วบัด อืม เฮ็ดตัว อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง น้ำหก โอ้ย ของเก่า ของอัน ศิลปินนักแสดงเขา บ่เก็บบ่เมียนจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่มาอยู่แล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของ ซื้อแนว ของใช้ของสอย ซื้อแล้วผัดบ่อยู่ กันไปแล้วบ่ถิ่ม ไว้ ให้เบิ่งไปหยังมันสิเสร็จข่อยคืนนี้ ไอ้ที่ว่าจะไปปู หม้องนั่งข่อยแฮ่งบ่มีอยู่ หม้องนั่งข่อยแฮ่งอันอยู่กับพื้น
ยังไง
โอ้ยเห็นเห็น ผ้าสแลมซุมื้อนี้ มันถิ่มอยู่ก็เลยเอาขึ้นมาซั่นดอก ก็สิได้เอาไปห้องหม้องนั่งในบาดเนี่ย หม้องข่อยนั่งแฮ่งบ่มี ผ้าสแลมบังอยู่ นี่แหล้ว เชื่อไปเก็บไว้ก่อน นี่แหละพี่น้อง ยังดีๆอยู่ เอา <laughs> เป็น เป็นการประหยัดอีกอันนึง พี่น้อง แม่นแล้วบาดนี้ มีหม่องห้องนั่งมีห้องมีหม่องคุ้มมัน หมอกกันหมอกแล้วบาดนี้
เออพับเอาตัวตากแดดนี่กับ แห้งๆทำความสะอาดแล้วก็พับเอาเลยเหรอ
อันแล้ว
ก็จะไปห้องนั่งเงียบไปอยู่ไหม
อันแล้วหม่องข่อยนั่งบ่มีหม่องห้องนะ
ตรงใดสกปรกห้องก็นี่ลงก้อนสาด
เออจังเอาสาดปูเนาะ
รถคันใดไป
เออปรึกษาเพิ่นดูสิเอาคันใดไป ไม่ได้กินก็สีลากไปเก็บไว้เท่าแล้ว เออ ใครก็ถิ่มไว้อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้อง ของดีๆอยู่แหมจังไดจังสิมาถิ่มพุ่นน่ะ เฮ้อ ไม่ใช่กินบ่ต้องซื้อบัดนี้ประหยัดอีก ประหยัดไปอีก มันสิไล่ก็ได้ พอได้ซื้อขนมให้ลูกให้เต้าอยู่ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้อง เนี่ย เนี่ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยประหยัดไปอีก อันขี้ไล่กัน ได้เงิน ไปให้ลูกให้หลานซื้อขนมเลย เอาทิมโลดไผเสียวทิม เนี่ยพ่อใส่ได้ไม่ยายจื้นเอาเบิดนี่ล่ะ นี่ มันเหม็นเหนียวถึงหั่น เฮ้ยบาดเนี่ย เช็ดออกดีๆ ทำความสะอาด ใส่ได้แล้วพี่น้องบาด ว่าแล้วตัว เขาสิไปหาซื้อ เห็นแล้วบ่ต้องซื้อบาดนี่ได้แล้วได้แล้ว นั่น เนี่ย เอาขึ้นท้ายรถไว้ก่อน นั่น เหลืออีกอันนึง เพราะว่ามือนี้ ไปมือเดียวไปงาน มืออื่น ยังมือเว้นเลิก เออมืออื่นประมาณหาโมงแรงฮอด ตีสอง เลิกแล้วมาฮอดบ้าน เออมีเวลาจังสิเก็บเอาอีกพื้นนั้นเอาไว้นั่นก่อนสเปรย์ไว้จักอันก็พอ นั่นอันนั้นเป็นมอง เออเขาเอิ้นว่า บังหมอกบังแดด ขั้นนั้น พื้นนี้กับมองปู เกือบคู่นี้กันนะ นี่จะใหญ่เลย อ๋อใหญ่กับพ่อจะใส่อยู่ดอก แค่นี้ละพื้นนี่โอ้นพื้นนี่มันนะ โอ้ย เป็นจังสั่นตัว บอกแล้วเจ้าอย่าถิ่มแนวใดพอใส่ได้เอาเบิด บ่ได้ลากดอก เห็นมันบ้างอยู่ซื่อๆมีผู้ใดเอาไปใส่เอาก็เลยสิเอาไปซื้อนี่ล่ะ คันอยากได้คืนก็เอาโลด <laughs> เป็นหยังบุญบ่ได้ซื้อของเก่าเขาถิ่มไว้เอาไปใช้ ของที่มีประโยชน์ก็เอาไปใช้เอาขอบุญขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ยายจื้นเอาไว้สมิสักก่อนอ่าขอบุญขอบคุณผู้มาติดตาม ผู้ที่เขามาเบิ่งช่องยายจื้นลำเพลิน Official ให้พี่น้องมีความสุข อย่าลืมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับซับสไครบ์กดกระดิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆสำบายดี